วันนี้พามาร้านกาแฟ ริมนารา นาราที่แปลว่าน้ำมั้งน่าจะใช่มั้ง เลี้ยวเข้ามาจากถนนเส้น โป่งแยงนะครับนั่นนะเห็นรถผ่านเมื่อกี้เนี่ยนิดเดียว ก่อนจะขึ้นเนินนะครับ เลยป้อมแม่สามาหน่อยนึง แล้วก็ถ้าเส้นนี้มาจากตลาดแม่ริมนะครับนี่ที่รถมานะครับมาจากตลาดแม่ริม มันผ่านศาลากาแฟ ถ้าคนไม่ใช่คนพื้นที่นี่จะเข้ามาลำบากนิดนึง ริมนารานะครับไม่ใช่ทารา ผมให้ดูวิวก่อน วันนี้ผมมาแต่เช้าเลยครับ ออกมาทำงาน 6:30 ไป ดูหน้างานทางบ้านโป่งแยงทางม่อนแจ่มทางนู้นนะครับ แล้วก็ ขากลับ หมายตาไว้แล้วล่ะร้านนี้แค่ขับรถผ่านก็ สวยอะ ริมนารานะครับร้านเปิด 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับซึ่ง ตอนนี้ยังไม่ 9 โมงเลยครับเพิ่ง 8 โมงนิดๆเดินเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านแล้วบอกผมขอถ่ายคลิปหน่อยนะ ก็โอเคครับเปิดร้านให้ก่อนเวลา นี่ครับ 9 โมงถึง 18 นาฬิกา ถนนใหญ่เห็นด้วยไหมนั่นน่ะเห็นรถผ่าน ถ้าเลี้ยวซ้ายจะขึ้นไปโป่งแยงขึ้นม่อนแจ่มนะครับถ้าเลี้ยวขวาจะไป เส้น ออกเส้นแม่ริม บรรยากาศดีใช้ได้เลยครับ ดู มีน้ำไหลสองฝั่งเลยนะครับ ก็คือน้ำไหลผ่านหน้าร้านหนึ่งเส้น ด้านข้างร้านอีกหนึ่งเส้น ริมนารานะครับนี่ชื่อครับ วิสโท เช้านี้ผมว่าคงจะได้กินกาแฟอย่างเดียวก่อนละมั้งกับขนมเค้กที่เห็นไม่ในตู้ ไม่รู้ว่าอาหารมีหรือยังแต่ว่าร้านยังไม่เปิดนะครับ ก็เป็นสวนหย่อมเล็กๆน่าจะเป็นดอกไม้เมืองหนาวเนาะ แต่โซนที่เป็นไฮไลท์คือโซนที่นั่งเนี่ยครับ ซุ้มนี้ก็ ต้นไม้เพิ่งขึ้นนะครับเพิ่งปลูก เป็นอีกร้านหนึ่งครับที่ สวยมาแต่ไกลเลย ร้านยังไม่เปิดเลยพี่เขากำลังจะทำความสะอาด <laughs> ผมขอเข้ามาก่อนเวลาเขา ก็ พาไปดูที่นั่งก่อนเลยอันดับแรกเนาะ ทำไว้ทำไมหลังคาก็ไม่มี ทำไว้ถ่ายรูปครับ เราใช้ต้นไม้เป็นหลังคา มันยังร่มเย็นอยู่ครับ เนี่ยครับที่ผมบอกว่า น้ำผ่านสองเส้นอันนี้คือเส้นที่ข้างร้าน จะได้ยินเสียง เป็นฝายน้ำนะแล้วมันจะได้ยินเสียงแบบน้ำตกอ่ะ อันนี้คือบรรยากาศริมน้ำ ริมนาลา ไม่ใช่ทารานะครับนาลา เดี๋ยวนะครับ ผมเดินเปลี่ยนโซนไปเรื่อยแล้ว เขากำลังเก็บกวาดร้านกันเลย ผมเรียกไม่ถูกอะสไตล์เนี้ยกำลังมาแรงเลย ก็ดีเลย เข้ามารีวิวตอนที่ยังไม่มีลูกค้าเนี่ยครับ หอมกลิ่นกาแฟ แต่งร้านสวย ไหนๆมาแล้ว ดูเมนูกันหน่อยดีกว่า เฮ้ยข้าวก็มีอาหารก็มีนี่ไง โอ้ราคาก็ไม่ธรรมดานะใช้ได้ทีเดียว อันนี้อะไรเนี่ย พวกเครื่องดื่ม ส่วนราคากาแฟนี่ปกติ ริมนารา พี่ครับนาราตัวนี้ที่แปลว่าน้ำป่ะ
ใช่ครับริมนาราแปลว่าริมน้ำเลย
ริมน้ำเนาะ
ครับผม
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันครับตั้งแต่9 โมงถึง
6 โมง
ใช่ครับ
วันนักขัตฤกษ์
หยุดไม่หยุดครับ
ไม่หยุดเนาะเปิดทุกวัน
ครับเปิดทุกวันเลยครับ
แต่งร้านสวยอะ อลังการ เนี่ยครับปลุกผมไปทำงานตั้งแต่เช้ามืด <laughs> วันนี้ โอ้โซนนี้ก็น่านั่ง ก็เลือกเอาระหว่าง โซนที่เป็น open air เนาะ open เปิดโล่งกับโซนที่เป็นห้องแอร์โซนนี้ น่านั่งทั้งสองโซนเลย ผมยังไม่รู้ว่าอาหารอร่อยไหมกาแฟอร่อยไหมแต่สถานที่บอกเลยว่า น่านั่งครับ ตอนนี้ร้านยังไม่เปิดนะครับผมมาก่อนเวลาพอดีอย่างที่บอกครับไปทำงานผ่านมา ชอบโซนเนี้ยสวยจัง เย็นตาเย็นใจโห ไข่มดแดง รังมดแดง ก็เปิดร้านเชียงใหม่ ยุคนี้ต้องมีที่ถ่ายรูป ให้ลูกค้า แต่ผมว่ามันน่านั่งดีนะชิลดีอะ ประมาณนี้เลย โอเคครับถือว่า น่านั่งมากครับ สำหรับร้านนี้ ผมพยายามจะให้ดูบรรยากาศ โดยรวมของร้านเนาะ นี่คืออะไร อ๋อน้ำเย็นธรรมดา ดูสะอาดสะอ้านดูน่านั่งดูร่มเย็น สวย ถ่ายรูปได้ ชอบร้านนี้ชอบโอเคเลยครับ เดี๋ยวผมนั่งรออาหารก่อน ก็เป็นอีกหนึ่งที่ครับที่น่ามานั่งครับ มีสกัดเย็นด้วยเนี่ยขายเป็นขวดกาแฟ อันนี้กาแฟที่ขายเป็นขวดป่ะครับ ใช่กาแฟไหมครับที่เป็นขวด
ใช่ครับกาแฟสกัดเย็นครับ
อ๋อ เดี๋ยวนี้นิยมอ่ะสกัดเย็น ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับแนะนำเลยครับ อาหารใช้ได้เลยครับรสชาติใช้ได้เลย ริมนารา นาราที่แปลว่าน้ำเนาะ ถ้าคนติดปากก็จะเป็นทาราแต่ที่นี่ใช้คำว่านารานะครับ โซนห้องแอร์โซน เปิดโล่งโอเพน น่านั่ง แล้วก็โทนสีขาว ผ้าม่านมันกันอะไรได้ไหมไม่ได้เลยแต่มันถ่ายรูปแล้วมันสวย จัดร้านได้สวยมากครับ ชอบ เป็นอีกหนึ่งที่นะครับก่อนจะขึ้นม่อนแจ่มก่อนจะขึ้นสะเมิงก่อนจะขึ้น โป่งแยง แนะนำให้เปิด GPS เอานะครับพอดีผมไม่ได้เอา ไว้บอร์ดมาเขียนแผนที่ให้ดู อยู่ใต้ต้นไม้อ่ะดูดิมันร่มเย็นอ่ะ แล้วก็เสียงน้ำตกที่ อยู่ด้านข้าง เป็นเสียงน้ำตกเนาะแล้วก็ด้านหน้าเป็นเสียงน้ำไหล เลิศเลิศร้านนี้เลิศ สถานที่นี้บอกเลยว่าเลิศมาก โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม กดติดตามไว้ ช่องนี้ครับ ไม่พลาดร้านสวยๆผมเน้นเลยนะครับว่า ร้านสวยมาก่อนนะครับรสชาติอาหารมาทีหลังเพราะว่า ผมเห็นร้านสวยผมก็เข้าไปถ่ายส่วนรสชาตินั้นเข้าไปพิสูจน์กันสำหรับร้านนี้ รสชาติดีครับ การันตีเลยครับ โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ